สำหรับพิธีกรรมภายในงานคณะสงฆ์นำสาธุชน สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย และปฏิบัติธรรม ก่อนที่จะประกอบพิธีอาราธนาศีลห้า ส่วนคณะสงฆ์ก็ได้สวดธรรมนิยาม จากนั้นก็เป็นจากนั้นจึงเป็นพิธีกล่าวคำถวายผ้าบังสุกุล ประธานนำกล่าวได้แก่ กัลยาณมิตรภารวีสนองชาติ กัลยาณมิตรภูบดี กัลยาณมิตรชัชธิดา สุกิจจวนิช ส่วนพิธีกล่าวคำถวายมะตะกะภัตตาหารเป็นสังฆทาน ประธานนำกล่าวได้แก่ กัลยาณมิตรศรีวิไล อัมคา กัลยาณมิตรบัววร มณีวรรณ กัลยาณมิตรวิรุธ และกัลยาณมิตรมณีวรรณ พงษ์สวัสดิ์ พร้อมกันนี้คณะประธานและคณะเจ้าภาพ ก็ได้ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้แจ้งข่าวบุญที่ทางวัดพระธรรมกายเทนเนสซีจะจัดในโอกาสต่อไป เพื่อเชิญชวนทุกท่านได้มาสั่งสมบุญร่วมกัน ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง และพิธีถวาย และถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลื้มปิติในบุญกันทุกคนค่ะ